ยายกุยคงจะแก่โขอยู่ ข้าไม่ได้พบนานแล้ว เอ้า พ่อฤทธิ์
กลับเถอะพี่เรือง สายมากแล้ว
ข้ากะจะมาพบยายกุย
แกลงสวนไม่อยู่เรือหรอก
นี่คลองแกลบเหรออุ้ม
ใช่เจ้าค่ะคลองแกลบไหลออกแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าค่ะ
แล้ววัดชัย
วัดชัยอยู่ด้านโน้นเรือนท่านหมื่นคนเมื่อวานเจ้าค่ะ
เอ๊ะนั่น
แม่หญิงจะไปไหนเจ้าคะ
นั่นไงคนนั้นที่เอาสมุดข่อยไป
แม่หญิงไปไม่ได้นะเจ้าคะ
ทำไม
ไม่งามเจ้าค่ะ
เออว่ะ ว่ะทำไงดีอะ นั่นเขาไปไหนมา
มาหาแม่นายกุยกระมังแล้วกลับเรือนท่าน
นกลิกู
นกอะไรเจ้าคะ
นกนกก็อดไง
อด แม่หญิงอยากกินนกหรือเจ้าคะ
ทำยังไงดีถึงจะได้เจออีกอะ บ้านอยู่ไหนนะตานั่น
บ่าวคนกำพร้าเจ้าค่ะไม่มีตายาย
ไปไม่ถูกเลยอีตาล